หลับแล้วลูก จะหลับแล้วล่ะครับ หลับจริงไหมเนี่ย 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 หลอกยายอีกแล้วเหรอ หลอกยายอีกแล้วเหรอครับ ต้าวน้อย จริงป่ะ หลับจริงนะ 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 จริงไหมหนอ จริงไหมหนอ รอบนี้จริงไหมหนอ หลับจริงแล้ว หลับจริงแล้ว น้องอะตอมหลับจริงแล้วรอบนี้ ไม่งอแงแล้ว จริงเลยลูก ยิ้มอีก หลอกกันเลยนี่ ลืมตาละ นี่มองบนอีกต่างหาก วันนี้ทำทรงผมอะไรนะ คุณชายอะไรนะ ชายอดิเทพเหรอลูก
พุทธิพัฒน์
พุทธิพัฒน์เหรอ นึกว่าชายอธิเทพ ผมทรงเปยเลยบ่ลูก เป็นคุณชายแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว ผมได้28 วันแล้วครับ นี่มองบนละ